ในวันนี้จะไปโผล่ใน EP ไหนนะคะ
ก็จริงๆช่วงโควิดที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าโรงพยาบาลเป็นธุรกิจที่ไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นเนาะเพราะว่าโรงพยาบาลเป็นด่านหน้าครับแล้ววิกฤตที่เกิดขึ้นมันเป็นเกี่ยวกับโรคระบาดถูกไหมครับ โรงพยาบาลเป็นคนรับมือคือในความรู้สึกผมเนี่ยโรงพยาบาลกลายเป็นธุรกิจที่มีงานเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่ามากครับ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าจำนวนคนไข้ที่เรารักษาในช่วงปีโควิดเท่ากับจำนวนคนไข้รวม5ปีของเราในปีเดียวถูกไหม
ค่ะ
คืองานมันโหลดเพิ่มขึ้นมาอีก5เท่า เนื่องจากว่าในช่วงนั้นเนี่ย ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า ก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับของทางเกษมราษฎร์เราเป็นเครือที่ผมคิดว่าเราดูแลคนไข้โควิดมากที่สุดในประเทศในกลุ่มเอกชนนะครับ ผมไม่มั่นใจถ้าใครมาจากกรุงเทพช่วงนั้นเนี่ย จะรู้ว่าโรงพยาบาลที่มี hospital มากที่สุด
ค่ะ
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ แล้วเรารับคนไข้วันที่มากที่สุดเป็น home isolation ครับ บวกกับ hospital ประมาณ 40,000 คน
ค่ะ
คือหมายถึงว่า 40,000 คน on ward แล้วก็เป็นคนไข้ที่ active อยู่ในวันนะครับก็คือวันที่มากที่สุดเนี่ยผมจำได้ประมาณ 40,000 ทีนี้ ถามว่าจริงๆตอนเรามีวิกฤตเราปรับตัวเราปรับตัวเยอะมากครับ ปรับตัวเยอะมากอย่างเช่นในบางจังหวัดเนี่ยที่งานไม่ได้ลงหมายความว่าโรคโควิดไม่ได้แพร่ระบาดต้องเข้าใจว่าช่วงนั้นโรคอื่นๆก็ไม่มีงานเพราะว่าทุกคนไม่กล้ามาโรงพยาบาล
ค่ะ
เราก็จะไปโฟกัสที่เรื่อง cost เป็นหลักครับแต่โรงพยาบาลที่ อยู่ในพื้นที่แล้วกันที่โควิดระบาดมากครับ เราก็พยายามจะรับลูกค้าและดูแลคนไข้ให้ได้เยอะที่สุดผมว่าตอนนั้นเป็น strategy อันนึงที่เราตั้งเลยเป็นธงของเรา แล้วสิ่งที่เราทำได้ดีคือผมคิดว่า เราเป็นคน ที่เร็วอะครับที่ move เร็วก็คือเราเป็นเจ้าแรกที่เปิด hospital ในประเทศไทยครับ
ค่ะ
ผมว่าเข้าใจว่าเราเปิดวันที่ 8 เมษายนปี 64 ครับซึ่งเป็นที่แรกเลยในประเทศ ที่เปิดครับแล้วเป็นใบอนุญาตเป็นใบแรกครับณตอนนั้นเนี่ยคนไม่รู้ว่าโควิดคืออะไรนะแต่ผมคิดว่าเรากล้าเปิดคนแรกเนี่ยเนื่องจากว่าทีมบริหารคือผมก็ไปด้วย ในช่วงนั้นก็คือไปที่โรงแรมไป hospital แรกเข้าไปอยู่ตั้งเช้าเย็นที่เขาเปิดไม่มีใครรู้ว่าโควิดคืออะไรครับแล้วผมคิดว่าทุกคนกลัวเหมือนกันหมดแต่ว่าพอเราไปเป็นทีมนะครับแล้วทีมผู้บริหารก็ไปด้วยเนี่ยผมว่ามันมีความรู้สึกหนึ่งซึ่งเราไปก่อน
ค่ะ
พอเราไปก่อน ผมคิดว่าเราก็เลยมี แง่ที่ว่าชื่อเสียงที่คนไข้เนี่ยรู้ว่าเราต้องมาที่นี่นะถ้าติดโควิดอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราเนี่ยขยายได้เร็วครับ ในช่วงนั้นที่จะดูแลคนไข้ ผมคิดว่าอย่างนึงที่โควิดสอนเราคือเราต้องปรับตัวให้เร็วครับคือเราอย่า อย่าอยู่เฉยๆแล้วมองอ่ะแล้วดูว่าจะไปทางไหนดีอย่าเป็นแบบนั้นคือเราตัดสินใจไปเลยครับผิดถูกไม่รู้แต่ผมว่าเราต้องตัดสินใจในการเดินหน้าธุรกิจไปก่อน
ค่ะ
แล้วเราค่อยมาว่ากันถึงผลลัพธ์ครับ แต่ถ้าเราไม่ทำโอกาสตรงนั้นเนี่ย ผมคิดว่าสุดท้ายเราจะช้า นั่นนะเป็นสิ่งที่สอนเราในวิกฤตโควิดนะ
ค่ะ แล้วคุณแก้มบุ๋มนะคะช่วงวิกฤตโควิดนี้เจอประสบปัญหาอะไรเกี่ยวกับการทำธุรกิจไหมคะ
โชคดีค่ะว่าหนูขายออนไลน์ก็เลยไม่ประสบปัญหาในส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบมีแบบอาจจะช่วยเหลือคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าเรากระทบไหมก็อย่างที่บอกว่าเราทำสองอาชีพมานานมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้กระทบอะไรค่ะ อาจจะมีแค่ว่าอาจจะไม่ได้ไปถ่ายรายการบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นเราก็ไม่รับด้วยอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าเราก็แอบกลัวอะไรเงี้ย
ค่ะ คนข้างๆมีผลผลักดันให้เราผ่าน วิกฤตการณ์โควิดไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ไม่มีเวลาเลยค่ะ เขาไม่มีเวลานอนเขายังแทบไม่มีเวลาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือเขาไม่มีเวลาเลยค่ะก็คือปล่อยให้เขาไปทำงานให้เต็มที่อะค่ะ
แต่เขาก็ยังหาเวลาไปหาหนูอยู่นะ